สวัสดีครับพบกับเอ็มสายบุญนะครับ ฝากกดติดตามด้วยนะครับใครกดติดตามขอให้เฮงเฮงรวยๆครับวันนี้ครับ มาพบกับวัตถุมงคลนะครับ ของหลวงปู่สินนะครับวัดละหารใหญ่นะครับลูกศิษย์หลวงปู่ทิมนะครับกับปกยิ้มหรือเหรียญนาคปก ไตรมาสรุ่นแรกนะครับของหลวงปู่สินปี สองห้าห้าหนึ่งนะครับครบแปดสิบปีของหลวงปู่สินนะครับรุ่นนี้มีทั้งแบบมีกล่องและไม่มีกล่องนะครับเดี๋ยวมาดูเหรียญจริงกันก่อนรุ่นนี้นะครับ ถ้าแบบไม่มีกล่องเนี่ยโอ้โหนี่แบบไม่มีกล่องเนี่ยผมไปเช่ากับวัดเลยตอนนั้นน่าจะเหรียญละ ไม่ห้าสิบบาทก็หนึ่งร้อยบาทจำจำไม่ได้นะครับตอนนั้นไปเช่า ตอนที่ไปเช่าหนุมานรุ่น หนุมานด้วยนะครับตอนนู้นไปเช่ามาเป็นซีนเดิมอย่างนี้ที่วัดนี่ผมนี่ผมได้เป็นแบบนี้เลยนะครับเป็นผิว ลุงๆอย่างนี้นะครับเดี๋ยวเรามาดู ตัวแบบเหรียญรุ่นนี้นะครับตัวแบบกล่องก็มีนะครับกล่องที่เป็นกล่องก็จะเขียนว่านี่ครับหลวงปู่สินอย่างนี้เลยเป็นแบบกล่องเดี๋ยวผมมาดูแบบเหรียญที่ผมได้มาจากวัดโดยตรงมาดูนะครับปกยิ้มนะครับ ก็ปกจะมีลักษณะยิ้มและปกเนี่ยเป็นแบบปกของปกหลวงปู่ทิมเลย นะครับปกมีแบบเป็นแบบคล้ายๆปกหลวงปู่ทิมเลยนะครับนี่ ความคมชัดต่างๆนะครับ ต่อโค้ดตัวนะนะครับเดี๋ยวผมขอซูมออกนิดนึงนี่ ต่อโค้ด ตัวนะนะครับที่เหรียญนะครับนี่เป็นเนื้อทองแดงนะครับ องค์นี้เป็นเนื้อทองแดงตอกเลขโค้ดไทยด้านล่างนะครับ รุ่นนี้ก็เนี่ยจะมีตรงนี้เล็กๆหนึ่งจุดนะครับที่ผมดูถ้าไปดูเหรียญที่มีกล่องตรงนี้ชัดตรงนี้ครับจะมี นะครับเส้นขนแมวตรงนี้เล็กน้อยตรงนี้หนึ่งจุดนะครับ ตรงตัวทหารนะครับแล้วก็ ด้านหลังนี่จะชัดเลยนะครับทุกเหรียญตรงนี้จะมีตรงขนเส้นขนแมวตรงนี้ทุกเหรียญนะครับ นี่เอาไว้ป้องกันของเก๊ได้นะครับนี่ข้างล่างเขียนว่าหลวงปู่สินห้าหนึ่งไตรมาสนะครับจำนวนการจะสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ จำนวนการจะสร้างอยู่ที่ หนึ่งหมื่น เหรียญนะครับ นี่ ขอบต่างๆนะครับ หลักๆก็ดูสองจุดนี้ได้เลยนะครับนี่ตรงนี้ก็มีเส้นขนแมวเล็กอีกหนึ่งจุดด้วย นะครับนี่ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้ถ้าเป็นเหรียญที่มาจากกล่องข้างจะชัดกว่าเหรียญที่ผมได้มาจาก ซีนเดิมจากวัดด้วยนะนี่ดูครับชัดเลยไหมครับเห็นเส้นขนแมวเส้นอะไรชัดนะครับนี่ ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้กับเหรียญ ปกยิ้มหรือปกรุ่นแรกของปกปกไตรมาสก็ได้นะปกไตรมาสนะครับอีกชื่อหนึ่งก็ปกไตรมาสห้าหนึ่งนะครับของหลวงปู่สินนะครับ นะครับนี่ใครเช่าหาบูชาก็สามารถเช่าหาบูชาได้เลยก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่ น่าเช่าหาบูชานะครับสำหรับวันนี้ก็ขอให้ทุกท่านนะครับ เฮงเฮงรวยๆนะครับคาดแคล้วปลอดภัยนะครับ มีโชคมีลาภสวัสดีครับ